ผม
แต่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าโรตารี่ตัวใหญ่อะหรือสว่านที่ใช้ในงานก่อสร้างตัวใหญ่อะ
ครับ
กับงานหนักอะ
ครับผม
จะไร้สายได้ เบาอะ
ใช่ไหมฮะนุ่มมือ
ไม่ค่อยกระเทือนเออมันมีมันผมชอบตรงนี้ผมชอบตรงนี้ผมชอบเนี้ย
มันมีลดแรงสั่นสะเทือนหมด
ใช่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 มันเหมือนตัว absorber เข้าใจคิดนะคิดเล็กคิดน้อยนะ
นะครับ
<laughs> เอ้ยไม่ใช่สิเพราะคิดละเอียดคิดละเอียดคิดผมมาเติบโตมากับชื่อ
ไม่เป็นแบบอ่ามันต้อง
Bosch ถ้าคนยุคผมเนี่ยจะรู้เลยสายช่างอ่ะคือ rotary hammer เนี่ยไม่มีชื่ออื่นอุ้ยสิบแปดโวลต์เองเหรอ
เลย ใช่ สิบแปด โวลต์ครับผม ตัวนี้ สิบแปด โวลต์ แบตเตอรี่ก้อนเดียวใช้ด้วยกันได้หมดเลย
เอาจริงอ่ะ
จริง ตัวนี้เจาะได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ มิล
อืม
นะเจาะได้รูใหญ่เลย
โอ้โห
สกัดได้ด้วย
อ่า
อ่า อันนี้ครบเลย มี kick back stop คือถ้าเกิดมีการติดขัดขึ้นมาปุ๊บแล้วมีการ
สะบัด
สะบัดหยุดทำงานทันที
อืม
ลดแรงสั่นสะเทือนตัวนี้ กดเข้าไปปุ๊บแรงกระแทกมันก็ไม่มามาถึงเรา
มันมันจะไม่ส่งกลับมา ความคุ้มค่า
ใช่
มันไม่ใช่ราคาแต่มันเป็นเรื่องของความคุ้มค่าที่สมกับราคา